สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ผมมาใส่บาตรปกติเหมือนเช่นทุกวันนะครับ ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เช้านี้อากาศดีนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงนิดๆนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ